Japan Airlines ชอบคนแบบไหน อย่างที่หนึ่ง น้องจะต้องเป็นคนที่ดูแล้วอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ แบบสไตล์เหมือนคนญี่ปุ่นน่ะที่แบบว่าเวลาที่อ่า ให้ อย่างเงี้ยคือแบบไม่ใช่ขี้อายนะ แต่ว่าอ่อนน้อมถ่อมตน เพราะว่าวัฒนธรรมญี่ปุ่นเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะชอบคนที่ดูแบบสุภาพมากๆ มีมารยาทมากๆ ดังนั้นใครก็ตามที่ออกมาในลักษณะที่ดูแล้วแรง ดูแล้วเหวี่ยง ดูแล้วแบบไม่ได้แบบอยู่ตามกฎของเราได้อะแบบเนี้ยเขามักไม่เอาเลย ฉะนั้นชอบคนที่แนวหัวอ่อนอ่อนน้อมถ่อมตน อย่างที่สองนะคะ น้องจะต้องเป็นคนที่เคารพใน seniority รุ่นน้องเคารพรุ่นพี่นะคะ ถึงแม้ว่าตัวเองจะเข้าไปเนี่ยอายุมากกว่ารุ่นพี่ก็ตาม แต่ว่าเราก็ต้องรับฟังแล้วก็เชื่อฟังรุ่นพี่ให้ได้ เพราะว่าที่เนี่ย seniority แรงมากนะคะอย่าว่าแต่คนไทยด้วยกันเองเลย คนญี่ปุ่นนั่นแหละ ก็ค่อนข้างที่แบบรุ่นน้องต้องแบบทีหลังนะ เลือกอาหารก็ต้องยอมทีหลังนะ หรือว่าจะลงจากรถเนี่ยก็ต้องลงคนแรก เอ้าทำไมไม่ทีหลังล่ะ เพราะว่าต้องรีบมาเอากระเป๋ามาจัดเตรียมเอาไว้ รุ่นพี่เดินมาก็จะได้ลากไปได้เลย รับได้หรือเปล่าแบบนี้ ข้อที่สาม Japan Airlines ชอบคนที่ตรงเวลามากคำว่าตรงเวลาของ Japan Airlines คืออะไร ก็คือว่าจะต้องก่อนเวลาเสมอ เช่น สมมุติว่านัดกันที่บ่ายสามใช่ไหมคะ คนญี่ปุ่นจะมองว่าถ้ามาบ่ายสามคือ late ดังนั้นจะต้องมาล่วงหน้าก่อนเวลาประมาณสัก สิบห้า นาที เช่นบ่ายสองสี่สิบห้า นั่นคือการที่มา show up on time นะคะ แต่ถ้าเกิดใครมาตามเวลาที่บอกเลยเนี่ย อันนี้เขาก็จะมองละหมายหัวละว่า อืม สายนะ ข้อที่สี่ ที่เนี่ยจะเน้น grooming ในลักษณะที่ไม่ได้ว่าดูแล้วแต่งแล้วดูแบบ fierce เกินไป เช่น ในการแต่งหน้านะ น้องจะต้องแต่งหน้าที่แบบว่าคัดเบ้าตาเนี่ยน้อยๆ เขาจะไม่ชอบคนที่แต่งหน้าแนว smoky eyes นะคะ หรือแม้กระทั่งใครก็ตามที่แบบติดขนตาปลอม อันนี้ก็ไม่ได้ แต่ว่า Japan Airlines ชอบให้ทาปากสีแดงนะ หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าตอนสมัคร หรือว่าตอนที่น้องเนี่ยไปบิน น้องจะต้องปากแดงเท่านั้นนะคะ แต่ในการคัดเบ้าเนี่ยจะต้องไม่ smoky eyes เลย คือตาต้องเบา ต้องให้ดูแบบเหมือนแบบเรียบร้อยหัวอ่อน แต่ว่าปากแดงเพราะว่ายังคงความเป๊ะในการเป็นแอร์ ผมนะคะ ก็ชอบที่จะให้เรารวบตึงไปให้เรียบร้อย แล้วก็ทำเป็น bun กลมๆ อยู่ที่ข้างหลังอย่างเงี้ยอ่าเพื่อความสุภาพ แล้วที่สำคัญนะคะ ชอบคนที่แต่งกายเป็นแบบสไตล์วัฒนธรรมญี่ปุ่นในการสัมภาษณ์ก็คือว่าการใส่สูทที่เป็นสูทสีดำ ฉะนั้นหลายคนอาจจะมองว่าซื้อเสื้อผ้ามาตามร้านต่างๆที่สมัครแอร์ จริงๆแล้ว Japan Airlines ไม่ได้ชอบแบบนั้น จริงๆ Japan จริงๆ Japan Airlines ชอบที่จะให้ใส่สูทสีดำเนาะ แล้วก็เสื้อเชิ้ตสีขาวข้างในติดกระดุมคอด้วย แล้วก็สูทแขนยาว เสื้อเชิ้ตแขนยาว ให้มันดูสุภาพ รองเท้าอ่ะ อย่าใส่แบบส้นเข็ม เพราะว่าเขาจะมองว่ามันแฟชั่น ดังนั้นให้แต่งตัวเป็นแบบสุภาพ รองเท้าส้นสูงแบบมีส้น นะคะ ไม่ต้องส้นเข็มแต่ว่าให้มันมีแบบมีฐานนิดหนึ่งให้ดูไม่แฟชั่นเกินไป แล้วก็ในส่วนของต่างหูก็ใส่เป็นมุกเพื่อรับกันกับการแต่งกายทั้งหมดค่ะ ข้อที่ ห้า ใครก็ตามที่มีภาษาญี่ปุ่นนะคะ ทางสายการบินชอบมาก แล้วก็จะพิจารณาเป็นพิเศษด้วย แต่ว่าไม่จำเป็นนะคะว่าจะต้องพูดภาษาญี่ปุ่นได้เท่านั้นถึงจะสมัคร Japan Airlines ได้ แต่ใครที่ หนึ่ง เคยไปเรียนญี่ปุ่นมาก่อน สอง มีติ่งการทำงานกับญี่ปุ่น สาม มีเพื่อนญี่ปุ่น สี่ เคยทำงานบริษัทญี่ปุ่น เขาจะชอบมากแล้วเขาก็จะพิจารณาเป็นพิเศษนะคะ เช่นว่าเคยอยู่บริษัทโตโยต้าเคยอยู่บริษัทใดๆ แล้วรู้ระบบการทำงานแล้วสามารถพูดระบบได้ เช่นว่าเคยอยู่โตโยต้านะ เคยทำระบบไคเซนเป็นอ่ะแล้วเขาก็ต้องถามนะไคเซนคืออะไรน้องก็ต้องตอบได้ ดังนั้นนะคะ ถ้าใครที่มีติ่งญี่ปุ่นบอกไป ใครเคยไปเรียนญี่ปุ่นบอกไป ใครเคยทำงานกับองค์กรญี่ปุ่นบอกไป แล้วก็บอกไปเลยว่าชอบวัฒนธรรมญี่ปุ่นอย่างไร ตรงนี้คือจุดขายที่ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยคุณอินกับความเป็นญี่ปุ่นแสดงว่าคุณเข้าใจ นั่นหมายนั่นหมายความว่าคุณก็ต้องร่วมงานกับญี่ปุ่นได้เป็นอย่างดี ลองจำ trick แล้วก็ลองไปปรับใช้กับตัวเองดูนะคะ เพราะว่า Japan Airlines เนี่ยใกล้จะเปิดแล้ว กลางปีนี้จะเปิดรับ สี่สิบ คนนะคะ ไม่ว่าจะหญิงหรือชายก็ตาม แล้วก็ที่สำคัญข้อสุดท้ายก็คือชอบคนที่คะแนน โทอิค ค่อนข้างสูงนะคะ ถึงแม้ว่า จะไม่ได้ใช้ภาษาญี่ปุ่นก็ตาม แต่การที่ได้ โทอิค สูงเนี่ยก็จะเป็นจุดที่เขาพิจารณาเป็นพิเศษเลยนะคะ เขาเอาที่ หกร้อยห้าสิบ ใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลังบ้านน่ะเขาก็จะเลือกจากเรซูเม่เลยว่าใครที่มีคะแนน โทอิค สูง ใครที่ได้แบบ แปดร้อย up เจ็ดร้อยห้าสิบ up อะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยน้องจะต้องไป train ที่ญี่ปุ่น แล้วก็ต้องเรียนรู้ทุกอย่างใหม่หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Service Safety ใดๆ และรวมถึงภาษาญี่ปุ่นด้วยซ้ำ ฉะนั้นเขาก็เลยเลือกคนที่ค่อนข้างหัวดีนิดนึง เพราะว่าถ้าไป train แล้วยาก ก็ต้องส่งตัวกลับ และการไป train เนี่ยมันใช้ค่าใช้จ่ายสูงนะคะต่อคนคนหนึ่งในการเป็น cost ในการค่าที่พักเอ่ยค่าอาหารเอ่ยหรือแม้กระทั่งค่าสถานที่ train ก็ตาม สายการบิน provide ทุกอย่างให้ เราไปไม่ต้องเสียเงินสักบาทเดียว แต่ถ้าเกิดเราตกขึ้นมาล่ะ เนี่ยแหละเขาก็จะมองว่าเขาลงทุนให้เราแล้วอะแต่สุดท้ายต้องกลับบ้านไป เขาก็เลยค่อนข้างคัดเลือกนิดนึงนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะจะเป็นแบบสัญญา ห้า ปี ฉะนั้นน้องอยู่ไปเลย ห้า ปีต่อ ห้า ปีต่อไปเรื่อยๆ และสามารถทำงานได้จนถึงอายุ ห้าสิบ เลย เลิศไหมล่ะ มั่นคงมากๆ และที่สำคัญ base อยู่ที่เมืองไทยด้วย ใครเข้าใจว่า Japan Airlines เนี่ย base อยู่ญี่ปุ่นผิดนะคะ base ไทยค่ะ แล้วก็ได้กลับบ้านทุกวันไปบิน pattern หนึ่งยาวที่สุด สิบ วัน กลับมาอยู่ไทย สาม วันถึง ห้า วัน แล้วก็กลับไปบินต่อ ชีวิตดีๆ ได้บิน route บินเลิศมากอเมริกายุโรป แล้วก็รายได้ เจ็ดแปดหมื่น เอาไหมล่ะ